หรือว่าได้ทักทายพี่ทักทายน้องในยุคแรกๆกันแล้วกันครับเอา
แมนค่ะ
แมน พ่อแม่นะฮะคุณบ่ฮู้จักบ่ฮู้จักซื้อ
รายงานเนี่ยรายงานตัวฝากมาจะทั้งคุณกันแล้วกัน ได้ล่ะ
คนแรกนะครับผม
สวัสดีค่ะ น้องแฟนคลับพิรดาค่ะ ปรบมือได้เด้อค่ะเด้อสวยๆนะคะ
สดสวัส สวัสดีครับเอกชวลินครับผม ขอเสียงคนอีสานหน่อยเร็ว
มีบ่เนาะคนอีสานมีบ่ค่ะ
มีอยู่กลุ่มเดียว
สวัสดีครับ
บ่มี
บ่มี
ว่าสารเพิ่นว่าบ่มี
สาระ
สวัสดีครับลูกเกอร์กชากรครับผม
แต่ละ
สวัสดีค่ะ น้องขิมไคขพรค่ะ
น้องขีมคนสวยค่ะอีลาน้อยแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเนนี่อชิรยาค่ะ
น้องเนเน่จากจังหวัดอะไรนะคะ
ร้อยเอ็ดค่ะ
พี่เดียค่ะ ส่วนมากนี่พ่อแม่หนาเวทีเขาเจ้าว่า คนร้อยเอ็ดเสียงดีบ่พ่อหน้าตาดี
หน้าตาดีอีกต่างหาก
เตะเขาโกจะฟังเป็นให้ครับเอาคนต่อไปครับผม
สวัสดีครับโดเอกลักษณ์ครับผม
ละเอียดอยู่บ่ไอ้
อีสานไต้ครับผม
สวัสดีค่ะ น้องฟ้าใสค่ะ
สวัสดีครับตังศิลปินครับ คนร้อยเอ็ดครับ เอา
งานเตี๋ย
เห็นว่าคนร้อยเอ็ดนาดีเพิ่นก็อยากร้อยเอ็ดเนาะ
ขอเป็นลูกครึ่งวันหนึ่ง
สวัสดีค่ะน้องเดียร์ณัฐชาค่ะ
สาวละเอียดดิ
แม่นค่ะสาวร้อยเอ็ด
สวัสดีครับทีมณัฐพลครับคนกสินครับแต่กหน้าตาดีบ่แพ้เขาคนละเอียดหรอก
สวัสดีค่ะน้องฮักแพงค่ะ คนร้อยเอ็ดค่ะ
สวัสดีครับสกายธนาธรคุณอำนาจครับ
สวัสดีค่ะ น้องแก้มปนัดดาคนทุกทีค่ะ
อันนี้มาเหนือ
อันนี้ก็มาแปลกแล้ววะ
คนทุกที่
เอาทุกที่ เอา
สวัสดีครับกองสมุนครับมาจากสระแก้วครับ
สวัสดีครับน้องกอล์ฟสารันครับผม บ้านเดียวกันกับไอโดครับผมบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ คนต่อไปค่ะ
ให้น้องน้ำเนเด้อ
น้องรุ่นนี้เอิญน้องอยู่ด้วยเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ น้องพึ่งสุดารัตน์ค่ะ
น้องพึ่งวะเตี้ย สุดสวย
สวัสดีครับเกียงคณะสนั่นครับขอนแก่นขอเสียงหน่อยแล้ว
ขอนแก่นมีบ่ขอนแก่นขอเสียงหน่อยจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีค่ะที่บอกให้ทีมของเรานะ
แมนค่ะ
พี่เดียค่ะช่วงนี้บ่หลายใหญ่ห้างค่ะ
แมนค่ะส่งมอบความสุขตอนในช่วงที่สองนะคะเนาะ
ขอเสียงคนมักมวนเลยเร็ว เร็วกันจนนับวินาทีสุดท้ายเด้อ
ลุกขึ้นฟ้อนซอยหมอลำเด้อ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้พี่น้องเด้อบาทเฮา ยกสองมันบ่นี่
ยกสองยกสอง
เมื่อยแต่ยกแรกอะเด้ ริมเนอริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามจากฟ้า วันนี้ที่แกงเลิงจานขอระบานหัวใจ ให้น้องนาไทยมาคอยแต่น้องก็ควงขาวมาเคียงคอ ศบกันหวานวันนี้โอเคเลยน้องสายตา คน มอง ละบ่สงสารแม่พ่อ น้อง สายตาไอ้ที่เลี้ยวมอง ยังเห็น น้องนั่นควง ใส่ ละเบิ่งอยู่แกงบ่สดใส เจ็บในอกข้างซ้าย เห็นแฟนอายเดือดไหลเข้า ละเจอจังจัง เห็นเขานั่งกอดเจ้าไอ้กอดเขา น้ำตาไหล ละแกงเริ่มการสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไปโอ้ยน้ำเขา จอย เอามากันต่ออีกยกสองครับพี่น้องครับ ลมวอยวอยแดดอ่อนๆก่อนตะวันตกดินเราเคยกินกินแน่ด้วยกันสองคนแต่วันนี้ที่มีเขามาคนน้ำตาล้นอดใจเห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราเลยข้ามหมดราคาในสายตาเรานั้นแข่งเหลืองจานนะก็ไม่ขาดสังวันแต่ท ไม่แสลงน้ำใจต่อกัน กับสำคัญผู้บ่าวเมืองสารคาม มองเรียมน้ำและแกงเรื่องจะตัดน้ำของไงมองเรียมน้ำและแกงเรื่องจะตัดน้ำของไงใจคนบ่คงคือทางแกงเรื่องมองเขายังคอยพี่มาคอยเขาซอยไว้ผู้เดียวคือไอเป็นคนไปผู้ชายมองอยู่บ่ออกผมมาจบแล้วเขาไอ้ครับเจ้าอยู่แกงเรื่องจานไอ้สาวบ้าก็กันยอดออกคนเจหมวงเดี๋ยวมาลอยเดี๋ยวมากี่ใจใจก็ไอ้ข้างแน่อันหลายก็แก่ก็เนื้อแก่แม่เอา เราควงกันก็ตะวันตกดินไอ้น้ำตาลินริมแก่งเห็นเขากอดกันอย่างมุนาสายลมนี้ไอ้สายตาคู่นั้นเขากินดินเนื้อหวานมันแต่เรานั้นกลายไป แก่งเรื่องการโทรมาเรื่องใจ หนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาดูดดื่มปิดผ้าปากกาไม่ต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมสุดท้ายให้มานั่งซึมหาสายเดียวได้น้อยใจ รับไม่ใจค่ะ เบิดเคยนัดกันแข่งไก่เบิดเคยนัดกันแข่งไก่ให้ได้น้องของเจ้าแทนทีแข่งเรื่องการบ่เล่นจำจี้จำจี้โอ้จำจี้จำจี้เซลฟี่เซลฟี่แม่นกูกันแต่ขาสละใจไอ้บ่แลเรื่องแห้งและสัตว์หน้าไฟแข่งเรื่องการบ่เคยสาบานไฟ หัว เข้ามา สังหารใจ ให้น้องน้อง ขอบคุณรอน้ำใจครับ
สวัสดีครับผม ลองเพลงภาษาไทยด้วยครับวันนี้
คนไทยใช่ไหมเนี่ย
ไอเกิดใหม่ทันสมัยคนไทยเดิมนมคุณจึงเตี้ยกลมสาวไม่นิยมความแค้นเขาชอบคนสูงส่วนสัตว์สมาเป็นแมนปล่อยคนแกลนแกลนอย่าอายเสียใจเรื่อยมา จะเดินไปไหนใครเห็นก็เอิ้นว่าเตี้ยคำก็เตี้ยสองคำก็เตี้ยสินะเป็นตัวตลกให้เขาล้อเลียนเฮฮาน้อยใจหนักหนาเกิดมาไม่สูงเหมือนใคร